ก็ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายตัวช่วยการทำงานนะครับเขาเรียกว่าปลั๊กอินนะครับเรียก ST-SUTTILASER 4.1 นะครับ 2024 นะครับหลักการทำงานเนี่ยของตัวปลั๊กอินมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนฟังก์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง ความสูงความกว้างนะครับเราสามารถปรับขนาดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปปรับในตัวโปรแกรมนะครับอย่างเช่นเราจะใช้ความสูง 25 ความกว้าง 25 หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับหลักการทำงานฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปรับ ขนาดของตัวองค์พระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการใช้ในการปรับขนาดนะครับ ถัดมาในส่วนของพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับเป็นในกรณีเรียกใช้ฟอนต์นะครับการเรียกใช้ฟอนต์นะครับ ใช้ฟอนต์นะในกรณีที่ใครไม่รู้จักฟังก์ชันเนาะแล้วก็อาจจะพิมพ์ชื่อหลวงพ่ออะไรลงไปก็ได้ในกรณีที่เราอยากใช้ ชื่อตัวหนังสือนะครับแล้วกดโอเคนะครับก็จะมีตัวฟอนต์หนังสือออกมาเราก็สามารถเลือกฟอนต์ปรับเปลี่ยนตามขนาดที่เราจะใช้ได้เลยนะครับโอเคไหม ถัดมาก็เป็นเรื่องของการขยายเส้นนะครับขยายเส้นลบเส้นนะครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ขยายนะครับ การ contour นะครับในการทำพาร์ทเราก็จะมีเรื่องของการขยายเส้นลดเส้นนะครับ contour ออกไปก่อนนะครับอย่างเช่น 0.5 แล้วกดขยายออก 0.5 นะครับสังเกตดูเราก็จะได้เส้นเข้ามา 0.5 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับไซส์ขนาด เส้นนะครับ ให้มันเล็กลงนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการลดเข้าถ้าเราจะลดเข้าเราก็กดคำว่าลดเข้า โอเคไหมครับเราก็จะได้เส้นที่ไว้ทำงานเลี่ยมพระแล้วถ้าในกรณีที่ว่าการปรับมุมโค้งปรับยังไงนะครับให้เรากำหนดค่าเข้าไปว่าเราจะขยายเท่าไหร่นะสังเกตดูตรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ฉากนะครับดังนั้นเราจะปรับให้มันเป็นมุมโค้งเราก็ติ๊กมุมโค้งแล้วกดคำว่าขยายออกอาจจะใช้ 0.8 นะครับแล้วกดคำว่าขยายออก เห็นไหมครับเส้นมันก็จะโค้งนะเวลาขยายออกแต่ถ้าเกิดเราไม่กดเส้นจะเป็นอย่างไรเส้นก็จะออกมาแบบที่ตัวแบบตัวอย่างเลยนะครับก็จะเป็นเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะครับถ้าใครอยากปรับโค้งก็ให้ติ๊กคำว่ามุมโค้ง เห็นไหมครับสังเกตดูเวลาผมทำงานทุกครั้งผมจะ คลิกที่เส้นเพื่อเป็นการบอกฟังก์ชันนะครับบอก ตัวทำงานปลั๊กอินนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างนี้นะคือต้องบอกกำหนดค่าให้มันก่อนนะครับโอเค โอเคทีนี้เรามาดูในปุ่มตัวต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เรื่องของการขยายเส้นปรับมุมโค้งไปแล้วเนาะเราก็มาดูในปุ่มเรื่องปรับฉากนะครับ ปรับฉากใช้อย่างไรนะครับ ปรับฉากนะครับ ปรับฉากมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ แปลงเส้นเราก่อนนะครับ ใช้คำว่าแปลงเส้น แปลงเส้นคืออะไรนะครับ ก็คือเราจะเปิด node ได้แบบนี้นะครับ โดยปกติตอนแรกเนี่ยเราสร้างสี่เหลี่ยมมาเราจะไม่สามารถขยับ node แยก node ได้เห็นไหม พอเราคลิกที่ เส้นตัวที่เราสร้างสี่เหลี่ยมมาเนี่ย แล้วเรามาคลิกที่เมาส์ Shape Tool เนี่ยเมาส์ที่ขยับเส้นนะ มันจะไม่มี node ให้เราขยับนะ ดังนั้นเราจะต้องทำการแปลงเส้นก่อน โดยกดคลิกขวาคลิกที่ปลั๊กอินเราแปลงเส้นครับ พอเราแปลงเส้นเนี่ยมันจะมี node ขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่า node นะครับ node แบบนี้เนาะ เขาเรียกว่า node ก็คือการขยับเส้นได้นะครับ นี่ปรับมุมโค้งเนี่ยใช้ยังไงนะครับ เราจะปรับมุมไหนโค้งเราก็ลากคุม node นี้นะครับทำทีละ node นะ สมมุติว่าเราจะทำเราต้องการด้านล่างโค้งนะครับ แต่เราไม่ต้องการด้านบนโค้งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าการขยายออกโดยการปรับมุมโค้งเนี่ย เวลาขยายออกมันก็จะปรับทั้งหมดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการมุมใดมุมหนึ่งโค้ง เราก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็ขยายเราก็ปรับทีละเส้นเอานะครับ ปรับทีละ node เอานะครับ โดยการคลิกที่ ฟังก์ชัน Shape Tool นะครับ แล้วใช้ฟัง ตัวปลั๊กอินตรงนี้นะครับ ปรับมุมโค้งนะครับ ลากคุมเข้าไปนะครับ เราจะปรับมุมด้านล่าง เราใส่เข้าไปเลย 0.3 แล้วกดโอเคนะครับ แค่นี้โค้งพอไหม 0.3 ไม่พอเราก็กดถอยกลับนะครับ เราต้องการ 0.8 แล้วกัน ปรับเรามองว่าสวยเนาะเราก็ไปปรับอีกด้านหนึ่งก็ใส่ 0.8 แล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้มุมโค้งที่ เฉพาะจุดที่เราเลือกนะครับ โอเค นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูในจุดของ ตัวอื่นๆนะครับ เช่นการกลับเส้นไปซ้ายกับเส้นไปขวานะครับทำงานอย่างไรนะครับ โอเค ทีนี้ในจุดนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของการ draft เส้น นะครับ draft เส้นเนาะปุ่มนี้นะปุ่มพวกนี้มันจะเป็นเรื่องของการ draft เส้นนะครับ เราลากไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราเอาองค์พระเข้ามาอยู่ด้านในแล้ว ตรงกลางหนึ่งเส้นนะครับ เราจะ draft เส้นเนี่ยเราก็ใช้ เปิดเป็น snap guideline ตรงนี้ด้วยนะครับ เปิด snap guideline นะครับ หลังจากเปิด snap guideline เราก็เรียกฟังก์ชันปากกามานะครับ กดคลิกเรียกฟังก์ชัน pen นะครับ กดคลิก pen ขึ้นมานะครับ แล้วจิ้มเข้าไปตรงกลางเส้นนะครับ พอเราเปิด snap มันจะดูดเส้นเห็นไหม ปากกามันจะดูดเข้าไปที่เส้นนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้เรา draft เส้นได้กึ่งกลาง อย่างเช่น สมมติว่าเรามีองค์พระอยู่ด้านกลาง ตรงกลางเส้นเนาะเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะครับ ผมขอตี สร้างวงกลมก่อน สร้างวงกลมให้เป็นเปรียบเสมือนเป็นองค์พระนะครับ อันนี้คือองค์พระ ดังนั้นเวลาเรา draft เส้นเนี่ย เราก็จะ draft ตามรอยต่อขององค์พระนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องการ draft เส้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สมมติว่าเราจิ้มไปแบบนี้ นะครับ ผมจะยังไม่ขยับเส้นอะไรให้ดูเนาะจะอธิบายปุ่มไปก่อนนะครับทีนี้หลักการทำงานของปุ่มกับเส้นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคืออะไรตอนนี้เราดับเส้นอยู่ฝั่งซ้ายนะครับดังนั้นเวลาเรากลับเส้นเนี่ยเราก็ต้องกดด้านบน ด้านล่างนะครับเพราะเราอยู่ฝั่งขวาอยู่นะครับหันหน้าเข้าเนี่ยคือเราอยู่ฝั่งขวาหันหน้าเข้าจอนะครับอยู่ฝั่งขวานะครับเราก็กดกลับเส้นขวาไปซ้ายนะครับ พอเรากลับปุ๊บเนี่ยเส้นมันก็จะเราก็จะได้เป็นเส้นด้านเท่าแบบนี้นะครับถ้าเราอยู่ฝั่งซ้ายล่ะ ถ้าเราดาฟเส้นฝั่งซ้ายนะครับเราก็ กดฝั่งลากคุมนะครับลากคุมก่อนเนาะลากคุมแบบนี้นะครับกดฝั่งซ้ายไปขวา ลักษณะประมาณนี้นะครับคือการ พลิกเส้นให้มันเป็นด้านเท่านะครับเพราะเวลาเราดับเส้นพระเนี่ยเราจะดับแค่ฝั่งเดียวนะครับถัดมาเป็นปุ่มเข้ากึ่งกลางนะครับเข้าอย่างไรนะครับเช่น ชิ้นงานเราอยู่ด้านนอกเนี่ยเราต้องการให้เข้ากลางเพจก็คือกลางแผ่นขาวพวกนี้นะครับ เนาะก็คือการขยับเข้าเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับการกลับ พลิกลายนะครับพลิกลายมันเป็นในกรณีที่เราใส่ลายนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยไปดูกันอีกทีนึงครับว่าการพลิกลายใช้ไงในเรื่องของการออกแบบงานหน้ากากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับหรือเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้ในการที่เราสมมุติว่าเราจะทำ3ห่วงนะครับ เราจะใช้ไม้เด็บใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเราจะทำ3ห่วงเนี่ยถ้าเราจะดึงมาเนี่ยให้มันเป็นด้านเท่ามันก็ยากเนาะมันก็จะมุมยากใช่ไหมทีนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราอาจจะใช้สร้างห่วงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับสร้างห่วงขึ้นมาที่เราจะใช้เป็น3ห่วงนะครับด้านซ้ายขวานะครับหลังจากนั้นเนี่ยดึงเส้นเนี้ยเส้นแดงเนี่ยขยายออกไปสัก5 มิลก่อนได้ไหมให้มันคุมเส้นนะครับถ้ามันไม่ได้ขยายออกอีก5 มิล แล้วลบเส้นนี้ออกไปนะครับลบเส้นที่เราไม่ใช้ไปก็คือเราจะต้องสร้างเส้นที่คุมตัวนี้มาก่อน นะครับหลังจากนั้นเราก็ลากคุมตัวนี้นะคุมตัวห่วงที่เราจะกลับ นะครับแล้วกดชิปค้างไว้นะครับแล้วมาคลิกที่เส้นด้านนอก ที่เราขยายออกมาจำลองขยายออกมาแล้วกดคำว่าพลิกลาย นะครับ ปั๊บเห็นไหมมันจะเข้ามาอยู่ในจุดของมัน ตรงตามเดิมที่ฝั่งนั้นอยู่เลยถ้าเราต้องการให้มันสองฝั่งเราก็กด ลากคุมแล้วกดคัดลอกหนึ่งครั้ง คัดลอกเสร็จปุ๊บเรากดชิปค้างไว้กดที่ เส้นด้านนอกที่เราจำลองขึ้นนะครับแล้วกดคลิก เราก็จะได้ห่วงที่อยู่ในลักษณะเดียวกันมุมเท่าเท่ากันนะครับโอเคนะปุ่มนี้เคลียร์นะครับ ปุ่มของการรวมเส้นคืออะไรเดี๋ยวคลิปจะยาวนะเดี๋ยวผมพาไป ดูในคลิปหน้านะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในปุ่มตัวต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ กับเส้นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเข้ากึ่งกลางของแผ่นงานพลิกลาย contour ทุกอย่างเราได้แล้วเรามาดูฟังก์ชันต่อไปก็คือการรวมเส้นการขัดลอกการหมุนซ้ายหมุนขวานะครับขยายบล็อกอย่างไรนะครับ ก็ปุ่มรวมเส้นนะครับมันจะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชัน weld นะครับรวมเส้นแบบนี้นะครับ การรวมเส้นก็จะเป็นลักษณะนี้คือการรวม2เส้นเข้าหากันนะครับ มันก็จะเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับการคัดลอกคืออะไรนะครับคัดลอกก็คือการคลิก1ครั้งเราจะได้เส้นที่เราคัดลอกมาแบบนี้1เส้นนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาคืออะไรนะครับหมุนซ้ายปรับทีละ1องศา คลิกทีละ1องศาอย่างนี้นะครับภาพมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับในกรณีที่ใครเอาภาพเข้าแล้วภาพมันไม่ตรงนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาเห็นไหมครับ องศามันจะปรับทีละ1องศาเห็นไหมครับสังเกตดูด้านบนนี้นะ มันจะปรับทีละ1องศา ครับซึ่งมันจะง่ายกว่าที่เราไปใช้มือครับ มือเราไม่สามารถควบคุมได้ทีละ1องศานะครับโอเคไหมนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของเรื่องการขยายบล็อกนะครับการขยายบล็อกขยายอย่างไรนะครับ ขยายบล็อกเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราหน้านี้มันจะเป็นเรื่องของการตัดแต่งเส้นนะครับการขยายบล็อกเนี่ยบล็อกตัว 0.8 นะครับมันจะมีเรื่องบล็อกตัวเมียบล็อกตัวผู้นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของการงานเลี่ยมสายนะครับเราจะต้องขยายอย่างไร นะครับ โอเค ก็อธิบายคร่าวๆไปก่อนเนาะอย่างเช่นสมมุติว่าผมขยายไป 0.8 0.5 นะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราใช้ในการขยายนะครับเราก็ตัดเส้น นะครับอันนี้ยังไม่ต้องจำเนาะแต่อยากให้รู้ว่าการขยายเส้นมันทำงานยังไงในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับเดี๋ยวเราก็ไปอธิบายในส่วนที่เราเปิด เรื่องของการ ทำเส้นพระแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอธิบายในจุดนั้นนะครับ นะครับเราคลิกหนึ่งครั้งเราก็จะได้เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีฟ้ามาแล้วเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีนึงเนาะว่ามันคือยังไงนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการ ทำงานใสนะครับก็ขยายออกไปนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายกันอีกทีนึง การทำงานหน้ากากเราก็กดขยายไปมันก็จะมีเส้นอะไรมากมายเลยตอนนี้ยังไม่ต้องไปจำเนาะว่า มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับแค่อยากให้รู้ว่าปลั๊กอินเนี้ยพวกนี้มันทำงานยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูขั้นตอนการทำงานว่า งานเลี่ยมใสเราใช้อะไรบ้างนะครับเรากดอย่างไรเราขยายเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตรงนั้นนะก็จะมีหลักๆประมาณนี้เป็นตัวช่วยในการขยายเส้นของเราซึ่งมันจะลดขั้นตอนในการทำงานของเรานะครับโอเคทำความรู้จักปลั๊กอินกันคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ในส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กัน ในเรื่องของ <coughs> ตอนที่เราดับเส้นพระตอนที่เราใช้งานจริงๆเราใช้ตัวไหนบ้างนะครับเราจะ ได้เข้าใจและได้เห็นภาพนะครับในส่วนตรงนี้ปลั๊กอินตรงนี้ผมอธิบายคร่าวๆหลักๆที่เราต้องใช้เนี่ยมันมีประมาณนี้นะครับเอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องงานเลี่ยมใสนะครับว่าเราออกแบบเนี่ย ออกแบบลักษณะไหนนะครับแล้วก็ทำงานอย่างไรนะครับโอเคสวัสดีครับ